สวัสดีครับ อุบัติภัยหายนะขณะนี้ น่าจะเป็นตัวบ่งชี้เหตุปัญหา ทุกๆเหตุที่เกิดที่ผ่านมา อย่าเที่ยวโกรธดินฟ้าชะตากรรม เราทั้งผองถ้ามองไกลไปข้างหน้า เราต่างล้วนเห็นปัญหาที่หลากหลาม หายนะภายภาคหน้าถ้าติดตาม ต้องสุขุมห้ามวู่มวามตามใจ เรา ยาเสพติดรานรุด ทุกถิ่นฐาน เราผู้เสพก็เบิกบานไม่หวั่นไหว ทั้งผู้เสพผู้ค้าก้าวหน้าไกล ต่างผลิดอกออกใบได้ทั่วกัน อาชญากรรมโจรกรรมนำพาผล ก่อเดือดร้อนให้ผู้คนไร้สุขสันต์ ทั้งจุดฆ่าข่มขืนเป็นรายวัน ข้อเท็จจริงมันยืนยันอย่างชัดเจน บุกรุกทำลายป่า ใช้อำนาจประมาณว่าถ้าฆ่าเล่น กฎบ้านเมืองจะอย่างไรไม่จำเป็น ลงฆ่าเล่นเป็นต้องจบกลบเรื่องราว ส่วยสินบนจนกำเริบขยายฐาน หลายหน่วยงานถูกเล่ารือจนอื้อฉาว ผลประโยชน์ไม่ลงตัวก็แตกร้าว คนละหมัดซัดกันยาวน่าอับอาย ถอดบทเรียนแบบบ้านๆมันจบแน่ ทุกๆเรื่องที่มันแย่เพราะกฎหมาย กฎหมายดีแต่ผู้ใช้อะไรยังไงหาประโยชน์แต่ทำลายชาติบ้านเมือง ถอดบทเรียนกันทำไมให้เปลืองงบ ทำอย่างไรก็ไม่จบอย่างครบเครื่อง ตราบที่ไทยโกงกินกันเป็นฟันเฟือง ถ้ากฎหมายก็เอาเรื่องเหมือนเมืองจีน ครูเรียกลำปางวรรณกรออนไลน์ อย่าอิจฉาใคร คนเราเกิดมามีต้นทุนไม่เหมือนกัน วาสนาไม่เหมือนกัน การเปรียบตนเองกับคนอื่น ถือเป็นการหาความทุกข์ให้กับตนเอง คนจำนวนมากมีทุกอย่างแต่ไม่มีความสุข เพราะเขาไม่ได้อยู่กับสิ่งที่มี แต่เขาอยู่กับสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะครับ